เดี๋ยวจะพาไปดูน้องตัดหญ้า น้องตัดหญ้าน่ารักมากเลย นู่นน้องตัดหญ้าไปชนรั้วแล้ว เดี๋ยวน้องก็ต้องกลับมา น้องอายไม่กล้าวิ่งเลย หันเห็นว่ามีคนมองใช่ไหม ไม่กล้าวิ่งเลย ดูดิ ฮอสแควน่า ฮัสแควน่า หุ่นยนต์ตัดหญ้า ฮัสแควน่า